สวัสดีครับพบของครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ <coughs> สวัสดีวันพุธที่ 3 นะครับมีนาคมวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนผมมีกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมกีฬาสีแต่ว่าจะ แข่งแบบ3วันนะครับวันสุดท้ายจะเป็นวันพิธีช่วงแรกแข่งกีฬาไปก่อนนะครับ ก็ พยายามจะมาเช้าๆจะได้แบบเอาเวลาเนี่ย มาทำคลิปก่อนแล้วค่อยไปต่อที่ <laughs> แล้วค่อยไปทำงานต่อนะครับก็จะแอบมาที่ห้องทำงานนะครับ ก็มาอัดคลิปให้เรานะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะครับขออนุญาตพูดถึงเมื่อวานมีท่านหนึ่งรู้สึกท่านเขาจะลบคลิปแหละแต่ว่ามันข้อความมันจะขึ้น ในแจ้งเตือนของผมอ่ะท่านบอกว่า ใน YouTube นะท่านบอกว่า อยากให้ผมแบบช่วงเวลา 2-3 นาทีแรกอ่ะ ให้ลองโฆษณา ขอไปครับให้ลองโฆษณาหาโฆษณามาลงอะไรเงี้ยคือผม เอาแบบตลกตลกก่อนเลยนะคือผม ไม่ <laughs> มีโฆษณาไม่มีขายจะโฆษณาขายของขายอะไรไม่มีผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้นะครับเพราะว่าแรกๆที่ทำเราเริ่มต้นจากการแบบเอาความรู้มาแบ่ง ตอนที่เราแบบเริ่มสอนแรกๆตอนนั้นจะเป็นรุ่นหนึ่งที่นู่นเลยที่กรุงเทพนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่สอนแบบว่า เหมือนสอนออนไลน์นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นการสอนแบบ สอนแบบเจอตัว ซึ่งตอนนั้นก็ทำกับอาจารย์อีกท่านก็มีคลิปอะไรเล็กๆน้อยๆก็เลยเอามา ลง เราทำแบบทำแบ่งปันแบบ present ตัวเองเฉยๆไม่ได้แบบเพื่อจะให้แบบต่อไปเราจะเอาช่องทางเนี้ยเพราะว่าถ้าทางในไลฟ์ Facebook เนี่ยมันจะแบบ มันจะอยู่แบบบางทีอ่ะ Facebook มีปัญหามันปรับเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยมันเดี๋ยวเขาไอ วิดีโอมันหายอะไรเงี้ยตอนนั้นทำไม่เป็นก็เลยลองไปทำใน YouTube ก็ทิ้งไว้นะครับก็เลยทำทิ้งไว้ พอทำทิ้งไว้แล้ว ก็ทำเรื่อยๆนี้พอคนเขาติดเขาก็ขอเรื่อยๆทีละเลขทีละเลขผมก็ไปเรื่อยๆเรื่อยตอนเลขคู่เนี่ยผมทำตอนสอนเหมือนก็เป็นแนะนำเหมือนไปคุยอันแรกเป็นคุยเล่นๆน่ะ บางคนยังงงว่าเอ๊ะ ทำไมบางคนน่ะเขาก็แบบเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่าผมสอนอยู่แล้วเขาเอามารีวิวเล่นๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบพอสอนเสร็จหลังสอนเสร็จเขาจะแบบว่าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเอามาทำพูดอะไร ไม่เห็นมีหลักมีเกณฑ์อะไรคือมันสอนไปแล้วเรามาแค่รีวิวให้ในชั้นฟังคือนอกเหนือคุยนอกประเด็น ว่าที่สอนไปแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็หลังจากนั้นก็ทำแต่พอ คนดูเยอะๆเข้าครับจากคลิปหนึ่งอ่ะสำหรับผมนะ 5,000 10,000ผมว่ามันเยอะแล้วนะ <laughs> แต่คนอื่นแบบเขาได้เป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านวิวอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันได้อะไรขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเอ้ย คน100คน1,000คนน่ะ หรือ10,000คนน่ะ มันเยอะนะเขาอุตส่าห์มาดูของเราอ่ะ ก็เลยคิดอยากจะตอบแทนก็คือทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเลขคู่จบ ก็เลยมาเป็นเลขเดี่ยวเอ้ยมาเป็นเลข3ตัว คือผมก็เลยแบบเฮ้ยเลขคู่มัน55 3ตัวที่มันเป็น 5,000 เลยนะ <laughs> ก็เลยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่มีนะไม่มีสปอนเซอร์คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อนะมันไม่สามารถ จะแบบว่ามาสปอนเซอร์เราไม่ได้ entertain อาจจะเป็น entertain เรื่องเวลาผมพูดอะไรตลกตลกอะไรเงี้ยอาจจะแต่ผมไม่ได้ไปทางนั้นตรงๆไงผมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องโฆษณาก็ได้ เพราะส่วนตัวผมไม่ใช่คนขายอะไรเนี่ยนึกออกไหมผมไม่ใช่เป็นคนขายเป็นพ่อค้า ผมก็เป็นครูอ่ะครูมันก็ได้เงินเดือนจากโรงเรียนอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีอะไรยกเว้นกรณีผม อยากเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรเงี้ยผมเอาโทรศัพท์มาขายได้ไหม <laughs> อันนี้พูดให้ฟังนะพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับก็เลยขอบคุณนะครับที่แนะนำมาแต่ท่านลบไปแล้วล่ะท่านลบคลิปไปแล้ว คือ แค่ปกติที่ผมพูดนอกเรื่องก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยมันก็นานอยู่แล้วมันก็ต้องมีโฆษณาหรอกครับ <laughs> ปกติมันก็อย่างนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณในทางช่อง YouTube แล้วก็ในชั้นเรียนนะครับจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับก็บางทีในชั้นเรียนก็งงๆนะเพราะว่าชั้นเรียนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สนใจว่าผมจะไปคุยอะไรคนข้างนอกหรือเปล่าคือชั้นเรียนก็เฉพาะเนื้อหาอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะอันนี้อธิบายให้เข้าใจเพราะยังไงก็ต้องเอาไปลง YouTube ถ้าท่านไหนได้เจอก็ อธิบายให้ท่านผมเห็นนะไม่ใช่ผมไม่เห็นแต่อธิบายให้ฟังนะครับอ่ะโอเคว่าทำไมผมถึงไม่ทำโฆษณานะ อ้าวโอเคมาเข้าถึงเรื่องของกลุ่มวันนี้กันก็คือ2ไม่ใช่ดิ327 723ผมว่าน่าจะเป็นของมาพร้อมกับเมื่อวานเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คือ ลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ดูที่จดไว้091ก็ไม่เหมือนวันจันทร์นะครับเหมือนวันจันทร์427อันนี้ก็327มา แล้วผมจะบอกว่าวันศุกร์ถ้าผมว่างนะวันศุกร์ไม่น่าจะว่างหรอกว่าวันศุกร์เป็นวันแบบเดินขบวนแต่ว่าเดินในโรงเรียนนะไม่ได้ไปเดินข้างนอกแบบไม่ได้ไปแห่แหนอะไรนะก็คือเดินแบบ ทำดูให้มันแข็งแรงอะไรเงี้ยเป็นงานกีฬาจัดภายในโรงเรียนนะครับ ก็เป็น227 คนขอน่าจะกลุ่มเดียวกันแหละเพราะผมสังเกตว่า27นี่เยอะ นะครับสังเกตว่าผมสังเกตว่าคนที่ไปเห็นข้างนอก27กับ67เนี่ย คนที่บอกว่าเป็นหนี้สินเป็นอะไรนะทุกข์ทนเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับ การเงินมันย่ำแย่อะไรพวกเนี้ย ในคำทำนายพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก67อ่ะ27ก็ทุกข์ทนนะครับ เป็นหนี้เป็นสินอะไรเนี่ยแล้วไปเจอของจริงเข้ามานะไปเจอของจริงไปเจอคนจริงๆที่เขาใช้เลขเนี่ยแล้วมันกลับไม่ ทำไมเขาไม่จนเลยโห <laughs> นะครับอย่างเมื่อวาน ก็มีแหละคือจริงๆอ่ะเลขมันแค่บอกทางครับเมื่อวานก็มี ว่าที่ลูกศิษย์นะเขากำลังจะสมัครเรียนนะครับ ก็โทรมาสอบถามเกี่ยวกับ เป็นไงเลขศูนย์มันเป็นยังไงครูเลขศูนย์มันเป็นยังไงทำไมคนถึงไม่ใช้กันนะครับเมื่อวานก็เป็น019มัน อธิบายให้ฟังสั้นๆก่อนนะครับถ้าอยากจะฟังลึกๆต้องมาเรียนต้องลงทะเบียนเรียนนะแต่ว่าถ้าในชั้นเรียนเขาจะผมอธิบายบ่อยแล้วล่ะ ครับ คือเลขที่มันเป็นเลขที่คนเขาไม่นิยมกันในตลาดหรือเขาไม่ชอบกันอะไรเงี้ยในตลาดเพราะว่า เวลาที่ดาวชนดาวหรือแม้แต่ดาวดวงเดียวเนี่ยอย่างเช่นไอ้0 ถึง 9เนี่ย ผมเรียกว่าดาวนะครับ ดาวดวงเดียวเนี่ย มันจะมีลักษณะของ เด่นด้อยอยู่แล้วในตัวเขาเองอ่ะในตัวเดียวมันจะมีความหมายอยู่แล้วมันจะมีคำทำนายลึกๆมันจะมีสองด้าน พอมีสองด้านใช่ไหมก็มีเด่นและไอ้เลขที่มันศูนย์เนี่ยมฤตยูเนี่ยมัน ไอ้ ด้านที่มันเสียหายมันเยอะไง พอมันเยอะนะมันเยอะ เขาก็เลยให้เลี่ยงดีกว่า <laughs> ให้เลี่ยงมันเจอแน่ๆแหละแต่เขาก็เลยให้เลี่ยงถ้าคุณไม่ไหวจริงๆคุณไม่แข็งจริงก็ให้เลี่ยง อย่าง7เนี่ยเขาก็ให้เลี่ยงเพราะมันหนักมันเรียกอดทนเรียกความจริงจังรุนแรงใช่ไหมล่ะให้เลี่ยง เลข3เนี่ยเลขเจ้าแห่งสงครามใช่ไหม แห่งปะทะเยอะบางทีก็ให้เลี่ยง นึกออกใช่ไหมก็เลี่ยงไป <laughs> แค่นั้นแหละแต่พอมาเจอกันปุ๊บเวลาคำทำนายของการแต่ละอาจารย์แต่ละท่านก็จะวิเคราะห์อาจจะใกล้เคียงกันอาจจะต่างกันบ้าง ไอ้ทางที่มันอย่างเช่น27อย่างวันเนี้ย นะ27อย่างวันเนี้ย พอทำนายพอ เอาหลักมาดูแล้วเนี่ย คำทำนายมันออกมามันดูหนักหนาไง ทำให้เกิดเรื่องที่แบบหนักหนาสาหัสมาก เขาก็เลยให้เลี่ยง แต่ถ้าถามว่า ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ ผมการันตีว่าอาจารย์ที่เขาเขียนแรกๆดีๆเขียนดีๆเนี่ย เขาจะทิ้งท้ายไว้ตลอด เลขกลุ่มพวกเนี่ยหมายถึงว่าเลขกลุ่มของพวกเลขยากๆพวกเนี้ยเลขที่มันทนทุกข์ทรมานมีปัญหาแย่ๆเนี่ย เขาจะทิ้งทวนไว้เสมอว่าถ้าเกิดว่าคนมีจิตใจที่แน่วแน่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้านดีของมันน่ะจะโผล่แต่ด้านดีทั้งนั้น นะอย่างเช่น27เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะ อันนี้ผมสรุปไว้เป็นของตัวเองนะครับ ผมก็ทิ้งท้ายไว้อย่างนั้น ถ้าหมั่นสร้างกรรมดีสร้างความดีนะครับปล่อยวางเป็นนะมองโลก ตามจริงได้เป็นจริงได้เงี้ยชีวิตมันจะพลิก จากร้ายกลายเป็นดี กลายเป็นคนที่รู้อะไรลึกรู้อะไรจริงคาดการณ์อะไรได้แม่นยำ นะ แล้วก็เกิดความสำเร็จจากตนเองเนี่ยได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ถ้าเราไปอ่านคำทำนายแรกๆก็จะแบบว่าจิตใจอ่อนไหวไม่มั่นคงนั่นคือเราเป๋อยู่นี่คือคำทำนายทั่วไปคือเราอยู่กลางๆหรือเราแบบไม่เข้าใจอะไรเลยช่วงจิตเราไม่นิ่งเนี่ยมันจะเป๋อยู่อารมณ์แปรปรวนขึ้นลงไม่แน่นอนอะไรพวกเนี้ย นึกออกใช่ไหม คือเลขมันทางมันหนักไงแต่ถ้าจิตใจคุณแน่วแน่คุณมั่นคงปุ๊บ ทางดีมันมาเลยนึกออกใช่ไหมเลขเดียวนี่แหละ เลขเดียวกันเลย เพราะนั้นใครที่กำลังสงสัยอยู่นะครับในช่อง YouTube นะแต่ในใช้เรียนผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนสงสัยแล้วล่ะ ทางไม่ดีมันมาเยอะไงเขาก็เลยให้เลี่ยง แต่ว่าการที่เลี่ยงเพราะว่าเขาไม่ได้แนะนำว่าจิตใจต้องเป็นแบบไหนนะ แต่คือคนเรามันชอบอะไรง่ายๆที่แบบฟิกคำง่ายๆแล้วเอาไปนำเสนอพอนำเสนอปุ๊บใช้เงี้ยต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆสำหรับผมไม่มีเลยสำหรับผมนะณเวลานี้ตอนแรกๆที่ผมศึกษาอาจจะมีบ้างเพราะตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาลึกและไม่ได้ศึกษากับ หลายที่หลายแหล่ง แล้วก็ผ่านการวิเคราะห์น้อยแต่พอหลังๆที่ผมวิเคราะห์มาเยอะแล้วผมทำผ่านการทำนายมาเยอะแล้วเจอคนที่ทั้งร่ำรวยทั้งยากจนทั้งมีกินทั้งพอมีพอกินคือทุกรูปแบบผมทำนายหลายหมื่นคนน่ะ ผมเลยเข้าใจว่าเฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนบางคนก็เป็นบางคนไม่เป็นแล้วผมก็พยายาม เคสไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขา มันไม่เหมือนในคำทำนายที่แบบไปทางไม่ดีนะผมอยากรู้ว่าเขาดีเพราะอะไรผมก็สอบถามผมก็ถามเลย มันเป็นความรู้ของผมมันนึกออกไหมเขามาถามเราเราก็โอเคแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยหรือคนที่แย่ๆเราก็อ๋อแย่เพราะอะไรอ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหตุแบบนั้นนี้ใช่ไหมเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็พยายามคุยกันหาที่มาแล้วก็เก็บสะสมเป็นความรู้ แล้วผมก็รวบรวม นึกออกใช่ไหมผมก็เลยมาสรุปผมก็เลย มองได้ว่าอ๋อเลขคู่เดียวหรือแม้กระทั่งเลขตัวเดียวเนี่ยมันไปได้สองทาง เสมอแล้วมันอยู่ที่ตัวเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำหนดไม่ใช่ตัวเลขเลขมันบอกทาง มันบอกทางว่า ถ้าแบบเนี้ยจะเป็นแบบเนี้ยถ้าจิตใจแน่วแน่จะเป็นแบบนี้ถ้าจิตใจ อ่อนไหวไม่มั่นคงจะเป็นแบบนี้แต่มันอยู่ในเลขเดียวเพราะฉะนั้นคนที่กำหนดทิศทางจะให้มันดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ตัวเจ้าชะตาไม่ใช่ตัวเลขเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคุณมีเลขนี้แล้วคุณจะแย่ไม่จำเป็น อย่าง27เนี่ยเจ้าแห่งการผันแปร คำว่าผันแปรของผมคือ ถ้าในมุมด้อยนะก็คือ มันคือเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ถ้าในมุมดีก็คือคุณพลิกสถานการณ์เก่ง นี่เลขเดียวกันเลย นะครับเข้าใจนะ เข้าใจไว้ก่อนผู้ใครที่ขอมารู้สึกว่าครูไปฟังมาโคตรเลวร้ายเลยครู ไม่ต้องซีเรียส มันได้มันใช่มัน ถ้าเชื่อมั่นในตัวเองผมว่ามันต้องไปทางดีอ่ะ คือถ้าคุณมีเลข27แล้วคุณเป็นคนดีแล้วคุณคิดว่าคุณไม่ทำอะไรไม่ทำร้ายใครเลย ผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะมีเรื่องไม่ดี นึกออกไหมผมไม่เชื่อหรอกมันต้องมีสักแม้คุณจะมีเป็นคนที่มีหนี้สินรุงรังก็ตามแล้วคุณมีเลขนี้อยู่ สักวันคุณต้องพลิกสถานการณ์กลับมา หนี้สินคุณจะหายได้ ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่คุณท้อแท้หมดหวังจิตตกอะไรพวกนี้อันนี้โดนแน่มันมาแน่เพราะรหัสคุณมันยากอยู่แล้ว นะครับ ผมว่าคุณต้องผ่านไปได้ ครับ เจ้าของการผันแปรและคราวนี้ไอ้เจ้าของการผันแปรเนี่ยนอกจากจะ เหตุก็เยอะแล้วมาเจอคาถามหาเสน่ห์จาก23แน่นอน23เนี่ยถูกโจมตีในเรื่องของความรักส่วนตัวผมก็มองว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ อย่างแรกเลยนะ23มาเจอกันความอ่อนโยนมาเจอกับความจริงจังความกล้าใช่ไหมล่ะ กล้าที่จะเข้าหาผู้คนกล้าที่จะนำเสนอตนเอง ให้คนอื่นได้รับรู้ เหมือนคนที่เวลาไปเจอใครก่อนแล้ว แบบจับทางเขาได้ว่าคนนี้เขาขี้อายเลยคุณก็เข้าไปคุยแบบ เป็นคนที่ชอบละลายพฤติกรรมคนอื่นนะ นึกออกไหม ทำให้คนอื่นสบายใจอ่ะคนแบบนี้คนเขาเลยชอบไงมันก็เลยดูดีมีเสน่ห์ นะครับอันนี้มันเป็นต้นตอแต่ผลพลอยได้คือ เวลาที่คนรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์แล้วปุ๊บเนี่ย บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องการชื่นชอบการชื่นชมในผลงานอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวด้วยมันก็ยาก เพราะคนเป็นคนเปิดเพราะคุณเป็นคนเปิดรับนะเป็นคนเปิดรับคนแล้วคุณไม่ค่อยปฏิเสธใครแล้วคนเข้ามาเยอะๆมันเลยมีปัญหาถ้าเกิดว่าจิตคุณ ไปใฝ่ในทางกามอารมณ์แล้วด้วย มันจะแก้ยาก เนี่ยเขาถึงบอกว่ามันน่ากลัวในเรื่องของความรักไง23นึกออกใช่ไหมมันน่ากลัวตรงนี้ แต่เช่นเดียวกันที่ผมบอกว่าเหมือน27เลยคือถ้าคุณเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะครับมีศีลมีธรรมไม่ทำอะไรที่มันผิดแผก แตกต่างไปจาก ทำคันลองคองธรรมอ่ะ มันก็ไม่เกิดถูกไหมถึงแม้คนจะเข้ามาคุณว่าเวลาที่จะต้องมาแบบ มาชอบกันมาเป็นแฟนเป็นอะไรกันจริงๆจังๆเนี่ย คุณก็ปฏิเสธเพราะคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือคุณไม่ใช่ยังไม่ใช่ คือความดีงามมันจะเป็นเกราะป้องกันคุณเอง เพราะฉะนั้นตัวเลขมันกันมันไม่ได้นะครับคุณต้องเอาความดีงามในตัวคุณไปเป็นเกราะป้องกันแล้วเรื่องชู้สาวก็จะไม่เกิด เลขมันบอกทางว่ามันคนเข้าหาง่าย ไม่ใช่ว่าคุณต้องเป็นเจ้าชู้เลยแล้วก็ไอ้อีกเรื่องนึงที่ไอ้23นะที่แบบว่า ใช้แล้วแฟนจะเป็นคนเหมือนใช้แล้วแฟนน่ะจะมีชู้ เหมือนไปโยนความผิดให้คู่แทนคือมันมีการเขียนที่ทำให้เราแบบงงงวยงงงวยงงมากเลยการอธิบายที่มันทำให้เรางวยงงมาก คือพยายามทำบางคนนี่เชียร์2 3แบบผิดแบบออกนอกหน้าคือใช้ เลขนี้เราไม่ผิดหรอกนะแต่คู่เราผิด นึกออกใช่ไหมทีนี้ผมเคยเล่าในหลายเคสแล้วว่าทำไมใช้2 3แล้วแฟนมีชู้ คือ2 3อย่างที่บอกว่ามันมีแรงดึงดูดเพราะเราเป็นคน entertain คนเก่งอะไรพวกเนี้ยมันมีแรงดึงดูดเข้ามา พอมีแรงดึงดูดปุ๊บสมมติเรามีคู่อยู่แล้วเรามีแฟนอยู่แล้วใช่ป่ะ เรามีคู่ปุ๊บมีแฟนอยู่แล้วปุ๊บแฟนเราเนี่ยเขาก็อยากให้เราสนใจเขาคนเดียว นึกออกใช่ป่ะเพราะเรามีเสน่ห์เขาอยากเขาก็ต้องทำตัวให้ตัวเองมีเสน่ห์ ตัวแฟนเรานะเขาต้องทำตัวให้มีเสน่ห์ พอเขาทำตัวให้เขามีเสน่ห์เพื่อให้เราหลงคนเดียวให้เราหลงไปมองเขาอะไรอย่างคนเดียวไม่อยากให้คนอื่นมามอง คนที่ทำตัวเองมีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟนแค่ตัวเราจะไปสนใจเขามันก็ทำให้คนอื่นเอ้ยปกติสมมติว่าเราคบกันก่อนที่เราจะมีพฤติกรรมที่มันดูดีแบบนี้ใช่ไหม เราอาจจะมาจากศูนย์เหมือนกันเราอาจจะหน้าตาไม่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอเรามีรหัส2 3สะท้อนตัวปุ๊บเรามีเสน่ห์เรานู่นนี่นั่นมา เราคือกรรมเราเปลี่ยนมันมีรหัส2 3เข้ามาสะท้อนอย่างเงี้ย พอตัวเราเปลี่ยนไปแล้ว แฟนก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณช่วงนี้คุณ อะไรนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องปรับตัวใช่ไหมให้เท่ากัน พอเขาปรับตัวปุ๊บเขาก็สวยเขาก็หล่อขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นเขามาสนใจแฟนคุณนะ คือแล้วถามว่าที่ผมเล่ามาเนี่ยต้นตอมันเกิดจากใคร ต้นตอมันก็เกิดจากคนที่มี2 3รหัส2 3นี่แหละ ก็คุณดันดูดีไง <laughs> จะไปโยนแบบโยนให้คนอื่นว่าเอ้ย พอเป็น2 3เพราะว่าเลขรหัสมันอยู่ที่ใครเหตุมันต้องอยู่ที่ตรงนั้นมันไม่ได้มาจากที่อื่นนะสวัสดีครับ เอาคุณทั้งคุณนเรศแล้วก็ อาจารย์ป๊อปนะครับ นั่นแหละมันมาจากตัวคนมีรหัสทั้งนั้นแหละไม่ได้มาจากที่อื่น เพราะฉะนั้นคือถ้าจะอวยก็อวยให้มันมีเหตุมีผลแต่ถ้าจะไปอวยแบบเฮ้ย มันเป็นไรคนอื่นมันเป็นความไม่ดีของคนอื่นนะไม่ใช่ ดูที่ตัวเองก่อนนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะเลขกลุ่มนี้ไม่ว่าจะมันจะเลวร้ายแค่ไหนมันก็พลิกเป็นดีได้หรือแม้แต่ว่ามันจะดูแบบ เจ้าชู้หลายใจมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ทำความผิดอย่างนั้นนะมันก็ไม่เกิด บังคับตัวเองไม่ใช่บังคับตัวเลขด้วยตัวอย่าบังคับด้วยตัวเลขให้บังคับด้วยตนเองนะครับอ่ะอันนี้ที่พูดมายาวๆเนี่ยจะให้เข้าใจว่า สองกลุ่มเนี่ย มันมีทางบวกและทางลบ แล้วคราวนี้พอมาเจอกันปุ๊บ สองเอาผมว่า เอาเรื่องที่เด่นของเขาก่อนแล้วกันคือเรื่องวิธีการทำงาน <coughs> เขาเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งผมตั้งชื่อไว้เลยว่า ยอดฝีมือผู้เชี่ยวชาญถูกไหม คือถ้า27เนี่ยถ้าเป็นคนที่ ตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเขาสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีแล้ว23เนี่ยเขาเป็นคนที่ ลูกบ้าเยอะ ลูกบ้าเยอะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แล้วถ้ามันมารวมกันนะทั้งพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง ละเอียด ในสิ่งที่ต้องการทำเงี้ยเราแบบ คือถ้าทำอยู่เรื่อยๆก็จะเกิดความชำนาญถูกไหม แล้วเขาเหมือนกับแบบเจอเรื่องตลอดเวลาอย่างเงี้ย เขาแก้ได้ตลอดอะในทางดีนะในพูดถึงในทางดี ผมถึงบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ <coughs> เขาเจอประจำนี่ของง่ายเลย <laughs> ของง่ายยิ่งพวกงานประจำนี่ยิ่งง่ายเลยแต่ถ้า อยู่ในสถานการณ์ที่เฮ้ยไม่เคยมาก่อน เขาจะพยายามเรียนรู้แล้วแก้ไขมันได้นะจุดนั้นได้นะจุดนั้นอาจจะใช้เวลาไม่นานด้วย นี่คือข้อดีของคนเลขนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของการทำงาน นะครับแต่ถ้าในมุมเรื่องของการทำงานก็คือ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ต้องใช้กำลังเยอะ นึกออกไหม ต้องใช้กำลังต้องใช้วิถีทุกวิถีทางที่เขาจะทำไม่ได้เขาคือใช้กำลังร่างกายเยอะมาก มันก็มีผลด้อยเรื่องอื่น เข้ามาด้วย นะครับ ก็จะมีผลด้อยเรื่องอื่นตามมาด้วย นี่ก็ต้องระวัง นะ อ่ะ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องของ บุคลิกภายนอกแล้วกัน แน่นอนว่าถ้าอยู่แถวกลางๆเลขนี้ค่อนข้างจะ ดึงดูดพอสมควรนะ ดึงดูดพอสมควร27ก็ไม่ใช่ว่าเขา จะเป็นบุคลิกที่ไม่โอเคนะผมมองว่าเขาเป็นคนที่ เนี๊ยบมากในการที่จะแต่งตัวไปให้ใครเห็นน่ะ นึกออกไหมเป็นคนที่ละเอียดอ่อนส่วนใหญ่คนไม่ค่อยพูดถึงวิธีการแต่งกายของคนกลุ่มนี้หรือว่าวิธีการแสดงออกของคนกลุ่มนี้ แต่คือเขา เลข2เนี่ยเข้าถึงคน7นี่จริงจังถูกไหมเพราะนั้นเวลาที่เขาจะแต่งตัวออกไปให้คนอื่นเห็นมันต้องเนียบ มันต้องเนียบแล้วแถมมี2 3ข้างหน้าอันนี้2 3ไม่ต้องสืบ นะครับไม่ต้องสืบเลย บุคลิกท่าทางผมว่าดึงดูดแต่ว่ามันอาจจะไป drop ตรงที่ว่าบางทีคุณก็ดูแบบตึงไปนะ <laughs> บุคลิกก็ดูตึงๆแข็งๆไปนะถึงแม้มันจะดูแบบ มาดมั่นไปหน่อยอาจจะมองเป็นคนดูหยิ่งๆก็ได้นิดนึงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ขนาดว่าหยิ่งแบบไม่เปิดเผยตัวเลยเพราะมี2 3อย่างก็ต้องเข้าถึงคืออาจจะเป็นแบบคนมั่นๆในตัวเองหน่อยๆมาดๆหน่อยๆนะครับก็แล้วแต่ชอบนะแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะผมก็ชอบนะลักษณะคนเรียบๆผมมองไปทางทหารตำรวจหรือว่าคนในเครื่องแบบที่ดูดีๆอ่ะผมชอบแบบนั้นอ่ะ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะครับในมุมนี้นะแต่ถ้าจะเป็นแบบว่า สวยหล่อ แบบ เชิงแบบ แต่งตัวออกมาจากแคตตาล็อกนะอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ได้สายแฟชั่นจ๋านะครับ อันนี้คือบุคลิกถามว่าดึงดูดไหมก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบนะ คราวนี้ก็เรื่องการตัดสินใจ ต่างกันนิดนึงตรง327เนี่ยนะครับเขาเป็นคนจริงจังในรายละเอียดมากๆเพราะนั้นตัดสินใจอะไรชัดเจน มีแนวทางชัดเจนมากๆอาจจะติดเครียดนิดๆนะครับเพราะเป็นคนจริงจังทุกเรื่องทุกไอเดียที่เขาคิดนะครับส่วนถ้าเป็น723เนี่ย เขาเป็นคนที่ ตัดสินใจเลยตัดสินใจได้เร็ว แต่เวลาที่ตัดสินใจไปแล้วจะเอาไปทำอะไรหรือว่าจะเอาไปอะไรกับใครเนี่ย เขาจะชอบเป็นคนที่ ต้องเป็นอย่างเงี้ย คือตัดสินใจเร็วไม่ช้าหรอกแต่327นี่ตัดสินใจนาน แต่จะยังไงก็ เพราะว่าคิดนานมาแล้วก็คือเอาไปใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็น723เนี่ยคิดเร็ว แต่ข้อด้อยคือต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะคนที่หมายถึงตัวเขาเองต้องทำแบบนี้เท่านั้น แล้วคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าที่รอไอเดียเขาอยู่เนี่ยก็ต้องทำตามเขาอ่ะ มันก็เลยตึงๆหน่อย <laughs> นะครับเลขมันจะกลับกันนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ก็ทั้งกลุ่มเนี่ยตัดสินใจดีไหมผมเชื่อว่าข้อดีคือเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ข้อด้อยคือแน่นอนว่า มันก็ไม่ค่อยฟังใครถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันจะคิดถึงคนอื่นตลอดเวลา ก็ตาม แต่ แน่นอนนะก็คือถึงจะบอกก็เหมือนกับเป็นคนที่แบบฉันคิดให้เธอแล้วนะเธอต้องอย่างนี้เหมือนเวลาที่แบบ คนที่เป็นผู้นำครอบครัวแล้วแบบมีอาการแบบเนี้ย <laughs> นะ ฉันคิดให้เธอแล้วเธอต้องแบบนี้เลย โดยที่ก็ต้องถามก่อนนะจริงๆเขาก็ถามก่อนนะ แต่มักพอถามแล้วปุ๊บเขาจะแบบว่า เอาตามฉัน อย่างนี้แหละ <laughs> มันก็ดูตึงๆหน่อยนะครับอ่ะโอเคต่อไปเรื่องของความรักแล้วกันนะครับ เนื่องจากที่มันผลจากการที่เขาเป็นคนตัดสินใจแบบเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปนะเรื่องความรักไอ้บุคลิกภายนอกอะไรผมมองว่าก็โอเคไอ้เรื่องนั้นข้ามไป แต่เรื่องที่มันจะเกิดปัญหาวุ่นวายจริงๆในเรื่องของความรักก็คือเพราะเขาเป็นคนจริงจังไง เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ได้อย่างใจอ่ะ เขาเป็นคนแบบอาจจะมีลงไม้ลงมือบ้าง นึกออกใช่ไหมมันต้องอย่างนี้คือแม้อาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมือกับคู่ของตัวเองก็จริงอาจจะแบบเฟี้ยงเฟิงอะไรแบบคือต้องเป็นคนที่ อารมณ์ดีตลอดเวลาแล้วจะดีอ่ะนึกออกไหมเพราะเขาเป็นคนจริงจังเฮฮาสนุกสนานหรือว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีเขาก็แบบเครียดไง เขาเป็นคนที่อารมณ์นี่ค่อนข้างจะเหวี่ยงพอสมควร เพราะฉะนั้น แม้ว่า จะเป็นคนที่มีเสน่ห์จาก 2 3 ดึงดูดมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามาเจออาการที่แบบ เวลาไม่ได้ดั่งใจแล้วเครียดขนาดนี้บางทีมันก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้น ก็ต้องพยายาม ถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนเขาเราก็ต้องพยายามให้เขาอารมณ์ดีตลอดเวลา นะครับถ้าไม่ไหวก็ถอยนะครับ คือถ้าเขาแต่คนเนี้ย ถ้าอารมณ์ดีๆอยู่นะว่างๆสบายๆสไตล์แบบ ชิลๆนะ เขาโรแมนติกมากนะ เขาโรแมนติกแล้วเขามีความมั่นคงในรักของเขามากๆนะครับเพราะนั้น ก็ให้มุมมองไปปรับนะครับว่าเอ้ยมันจะต้องยังไงแนวทางแบบนี้สมมุติว่าใครมีแฟนมีเลขนี้แล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนนะก็ต้องเข้าใจกันนะครับเข้าใจกันในจุดนี้ว่าเอ้ยเขา มีอาการประมาณนี้นะ เราต้อง แบบนี้ต้องแบบนี้ตรงนี้ต้องเข้าใจทุกละเอียดทุกแง่มุมของเขาอะไรเนี่ยต้องรับฟังเขาบ้างอะไรเงี้ย นะครับ ก็คือค่อยคือต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีเหตุและผลเต็มที่ ครับก็จะโอเคเองแหละนะครับก็จะโอเคเอง แต่ถ้า เราไม่สามารถแบบควบคุม control ได้เราก็ถอยๆหน่อยคือบางทีการเงียบมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเวลาที่คุยกับคนเลขกลุ่มนี้นะสำหรับเรื่องความรักนะครับ การเงียบให้เขาแบบ ดาวลงหน่อยๆก็โอเคนะครับอ่ะ ต่อไปเรื่องของการเงิน อันนี้ผมกลับชอบนะเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการหาเงิน ได้อย่างรู้ลึกรู้จริง ถ้าเกิดว่าเขาขายอะไรอยู่แล้วเขาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ รายได้ของเขาตรงนั้นอยู่ เขาจะทำมันได้เรื่อยๆไม่มีเหนื่อยไม่มีหยุดไม่มีหมดแม็กอะนึกออกไหมมันก็ทำเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ เหมือนพวกที่แบบว่า รายได้มันมาประจำรายได้รายวันอะไรเงี้ย ถ้าเรื่องหาเงินผมว่าเขาหาเก่งมากครับ ส่วนเรื่องการใช้จ่าย ก็ให้ระวังเรื่องของเงินก้อนการหยิบยืมเพราะคุณเป็นคนเปิดรับทุกคนอยู่แล้ว นะครับหรือว่าครอบครัวนะครับพยายามคุยพยายามหาเหตุผลที่จะใช้จ่ายนั้นก่อน เพราะความรับผิดชอบคุณก็มีอยู่พอสมควร ถ้าเหตุผลที่ดีอ่ะคุณจะขายก็ขายไป คุณจะให้เขาก็ให้ไปหรือคุณจะซื้อก็ซื้อไป แต่ขอให้มันมีเหตุผลเพื่อไม่ให้คุณเสียดาย คุณเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยเก่ง แต่ว่า คุณหาเงินเก่ง คุณหาเงินเก่งคุณเก็บเงินไม่ค่อยเก่งแต่คุณหาเงินเก่งเพราะฉะนั้นก็ให้มัน พัฒนาไปเรื่อยๆ เรื่องของการเงินแต่ว่าถ้าเกิดต้องใช้จ่ายต้อง ละเอียดหน่อยครับอย่าจ่ายเลยเพราะว่า ถ้าคุณแบบจิตใจไม่นิ่งนะจ่ายเลยนี่ไปหนักนะ <laughs> มันจะไปเรื่อยๆนะเพราะคุณรับผิดชอบเยอะนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนความทุกรอบด้านแล้วล่ะวันนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าอธิบายหลายเรื่องเลย นะ พรุ่งนี้จะเป็นเลขกลุ่มไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันส่วนทิ้งท้ายนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วสำหรับชั้นเรียนออนไลน์นะครับสามารถสมัครได้โดยตรงโทรหาผมก็ได้หรือว่า จะสมัครทาง Facebook นะครับแล้วก็ Channel YouTube มันจะมีลิงก์ด้านล่างนะลิงก์ด้านล่างเอ้ยผมจะโพสต์ไว้แล้วว่าวันนี้สมัครเรียนตอนไหนอะไรยังไงผมก็จะมีไว้นะครับก็สนใจก็มาสมัครกันนะครับ เริ่มเรียนเดือนเมษายนนะครับวันที่19ถึงวันที่30นะครับ รุ่นก่อนๆที่รออยู่ก็เนี่ยครับจะไลฟ์สดก็เหมือนเดิมเวลาเดิมนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะรายละเอียดต่างๆถ้าสนใจจะมาเรียนหรือว่าสนใจจะเจาะลึกในเรื่องของตัวเลขก่อนที่ผมจะมาทำรีวิวให้อ่านให้ดูกันเงี้ยก็ ให้ฟังกันก็ ถ้ามาเรียนมันจะได้เห็นภาพว่าผมว่ามาจากไหนนะครับที่มายังไงอะไรยังไงพื้นฐานความรู้ทั้งหมดนะครับเพื่อมา นำมาสู่การฟังรีวิวนี้มันจะดูเข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ